สวัสดีครับผมป๊อปจากร้าน OBD SHOP นะครับวันนี้ได้รับเกียรติจากคุณลูกค้านะครับขับรถ TOYOTA WISH นะครับปี 2004 นะครับเข้ามาติดตั้งนะครับ Smart Gauge OBD นะครับเลือกเป็นรุ่น TS Racing นะครับคุณลูกค้าเลือกเป็นรุ่นนี้นะครับที่ติดตั้งใน TOYOTA WISH คันนี้เดี๋ยวมาดูกันครับว่าคุณลูกค้าติดตั้งไว้ตรงไหนนะครับ มาดูกันนะครับคันนี้เป็นรถของคุณลูกค้านะครับเป็น TOYOTA WISH นะครับปี 2004 นะครับเลือกติดตั้งเกจนะครับเป็นรุ่น TS Racing นะครับตัวนี้นะครับ ใน TOYOTA WISH เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าตัวเกจนะครับ ใช้งานอะไรได้บ้างนะครับมาดูที่พอร์ตเสียบ OBD ก่อนนะครับ TOYOTA WISH จะอยู่ตรงนี้นะครับ เหนือแป้นคันเร่งขึ้นมานะครับก็จะมีพอร์ต OBD อยู่นะครับก็เพียงเสียบปลั๊กเข้าไปนะครับแล้วเก็บสายขึ้นด้านบนไปหาตัวเกจด้านบนนู้นได้เลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ตัวเกจ ตัวนี้นะครับ TS Racing นะครับว่าทำอะไรได้บ้างนะครับ หน้าจอเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่สวยงามนะครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ รับประกันการใช้งานให้3 ปีเต็มนะครับ นะครับแบบนี้นะครับ ก็จะบอกนะครับค่าต่างๆคือความเร็วนะครับอุณหภูมิหม้อน้ำนะครับ วัดรอบเครื่องยนต์แบตเตอรี่นะครับมีสถานะไฟเตือนด้านล่างเป็นแถบสีฟ้านะครับพร้อมนาฬิกานะครับมุมล่างด้านขวาตรงนี้บอกให้เรารู้เลยมีปุ่ม control ใช้งานอยู่3ปุ่มนะครับด้านบนสามารถกดเปลี่ยนหน้าจอได้นะครับโดยการนะครับกดปุ่มนะครับ กลางตรงนี้นะครับสามารถเปลี่ยนหน้าจอได้อันนี้เป็นหน้าจอเห็นไหมครับคมชัดสวยงามนะครับ สำหรับเกจรุ่น TS Racing ตัวนี้นะครับ สดใสเลยนะครับออกแบบมานะครับ ใครชอบสีสันเกจสดใสแนะนำเป็นรุ่นนี้นะครับ TS Racing นะครับมาดูหน้าจอต่อไปนะครับ มีหน้ารวมให้แบบนี้นะครับ8ค่านะครับในหน้าจอเดียวเลยนะครับ ดูหน้าต่อไปนะครับอันนี้เป็นวัด boost เทอร์โบนะครับสามารถวัด boost เทอร์โบนะครับวัด0ถึง100ได้นะครับ test เบรกได้นะครับมี PID นะครับบอกค่าต่างๆของรถนะครับให้ละเอียดขึ้นนะครับหน้าจอเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ เปลี่ยนหน้าจอได้หลายรูปแบบเลยนะครับ ประมาณนี้อันนี้ติดตั้งใน TOYOTA WISH ปี 2004 คันนี้นะครับ เมนูการใช้งานของตัวเกจนะครับ TS Racing นะครับจะเป็นเมนูภาษาไทย การเข้าเมนูนะครับคือการกดปุ่มกลางด้านบนนะครับแช่ไว้นะครับก็จะเป็นเมนูภาษาไทยแบบนี้นะครับก็กดสามารถที่จะเข้าไปตั้งค่าเตือนต่างๆได้นะครับแจ้งเตือนความเร็วได้นะครับว่าจะปรับเท่าไหร่นะครับแจ้งเตือนอุณหภูมิน้ำนะครับแจ้งเตือนวัดรอบแจ้งเตือนแรงดันแบตเตอรี่นะครับนอกจากนั้นนะครับยังสามารถที่จะสแกนโค้ด และลบโค้ดได้ด้วยนะครับสามารถสแกนล้างค่านะครับแล้วก็ตั้งค่าการลบโค้ดแบบ auto ได้ด้วยนะครับสำหรับเกจรุ่น TS Racing ตัวนี้นะครับสินค้านะครับรับประกันการใช้งานนะครับให้3 ปีเต็มนะครับ สำหรับเกจตัวนี้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ อยากสั่งซื้อไปติดตั้งใช้งานกับรถของท่านนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้ที่หมายเลข 0899695708 นะครับ ขับรถมาที่หน้าร้าน OBD SHOP นะครับ มีบริการติดตั้งให้ฟรีแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายในการติดตั้งนะครับ ท่านใดสนใจทักมาได้นะครับ สินค้ามีพร้อมจัดส่งและติดตั้งที่หน้าร้านนะครับ ผมป๊อป OBD SHOP ขอจบรีวิวนะครับ OBD รุ่น TS Racing นะครับ กับรถ TOYOTA นะครับ WISH ปี 2004 คันนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ท่านใดสนใจทักข้อความมาได้เลยนะครับ หรือโทร 0899695708 นะครับ สวัสดีครับ